ฟังคลิปย้อนหลังกับรายการก๊อกก๊อกก๊อก ขอขอบคุณผู้สนับสนุนรายการคอลลาเจนเปปไทด์บำรุงกระดูกและผิวพรรณให้ดียิ่งขึ้นนำเข้าจากญี่ปุ่น ร้อยเปอร์เซ็นต์ จากปลา มันมากับสายน้ำ
ค่ะ
โอ้ชื่อน่าสนใจครับเรื่องนี้ยังไงครับคุณจาน
ก็เรื่องนี้อย่างที่บอกเนาะก็อย่างตัวจันเองเมื่อก่อนก็บ้านติดแม่น้ำนะคะ
ครับ
มันก็จะมีอะไรแปลกๆมาเรื่อยแหละหลายๆเรื่องที่เล่าไปก็เป็นเรื่องแบบที่เราพบเจอจากอ่าแม่น้ำนี่แหละอ่าเรื่องนี้ก็เป็นเรื่องนึงอะนะคะที่พบเจอเอ่อช่วงหน้าน้ำหลากอ่า
อืม
หน้าน้ำแห้งปกติอะค่ะถ้าหน้าน้ำแห้งคือเราลงไปได้แล้วก็มันมันมันจะไม่ค่อยมีอะไรหรอกเนาะ
อืม
แต่พอหน้าน้ำหลากเนี่ยหน้าน้ำหลากคือน้ำมันจะเยอะมากๆอ่า
ใช่เต็มตลิ่งเลย
อ่าเต็มตลิ่งแล้วมันไหลแบบเอาง่ายๆเราไม่สามารถพายเรือข้ามไปฝั่งนู้นได้เด็ดขาด
ถูกต้องเชี่ยวมาก
เพราะมันมันเชี่ยวแบบเชี่ยวที่สุด
<chuckles> คือเอาตรงๆนะ
<laughs> แล้วมันก็จะลึกมาก
พายเรือเนี่ยหรือว่าว่ายน้ำข้ามคลองเนี่ยถ้าจะไปตรงๆเนี่ยบอกตรงนะเราเราตั้งเอาไว้ข้างหน้าเนี่ยโอ้ยเฉียงไปนู่นอ่ะ
ๆคือเฉียงบางทีคือเอาจริงๆแถวนั้นนะแถวบ้านจันตอนนั้นน่ะนะเขาไม่มีการจราจรทางน้ำอยู่แล้ว
ครับ
เพราะถ้าน้ำแห้งคือแห้งเลย
อืม
อาจจะเต็มที่แค่หัวเข่าแค่เอวอะไรอย่างเงี้ยซึ่งมันก็ไม่ได้ใช้เรืออยู่แล้ว
ครับ
แต่ถ้าน้ำหลากคือมันเต็มตลิ่งจริงๆเนี่ยน้ำมันไหลแรงมากแล้วเวลาน้ำไหลอะค่ะมันไม่ได้มีแต่น้ำมันก็จะมีสิ่งที่มากับน้ำเช่นไม้
อืม อาถูกต้อง
อ่าเศษไม้เศษหินแล้วหลายๆอย่างนะคะ
ครับ
ที่มันไหลมาตามนั้นมันมันก็ไม่ได้สะดวกในการจราจรสัญจรอยู่แล้วเขาก็ไม่ได้ใช้อยู่แล้วนั้นมันจะมีช่วงหนึ่งซึ่งเรื่องนี้มันก็ย้อนไปเอ่อยี่สิบสามสิบปีก่อนนะนะคะ
อืมๆครับ
ช่วงหนึ่งอะหน้าน้ำหลากปกติมันก็เป็นปกติที่มันจะมีอะไรไหลอ่ามันก็จะมีเอ่อน้ำท่วมเต็มตลิ่งและในปีนั้นเนี่ยเนาะมันมีไม้ไหลมาตามน้ำมันเป็นไม้ปกติค่ะเหมือนเวลาแบบดินพังตลิ่งพังเนี่ยต้นไม้ที่มันอยู่ริมน้ำอะไรพวกเนี้ยค่ะมันก็อาจจะล้ม
อืม ครับ
แล้วมันก็จะถูกน้ำพัดมาเรื่อยๆพัดมาเรื่อยๆอ่าซึ่งซึ่งชาวบ้านแถวนั้นเขาก็เห็นเป็นเรื่องปกติแหละ
อืม
เนาะบังเอิญมันมีไม้ต้นไม้ต้นหนึ่งคือมันไม่ใช่ต้นไม้หรอกมันเป็นไม้เป็นท่อนอย่างนี้ดีกว่า
โอ้
ซึ่งมันไม่ได้มีใบไม่ได้มีอะไรเรารู้เรารู้แค่ว่าเออมันเป็นท่อนไม้ซึ่งก็เป็นไปได้ว่ามันอาจจะเป็นท่อนไม้ที่ถูกฝังดินดินกลบไว้แล้วพอน้ำหลากน้ำซัดมันก็เลยหลุดติดแม่น้ำออกมา
อืม อืม
ทีนี้มันไหลอะค่ะมันไหลก็มาค้างตลิ่งเอาว่าแถวแถวบ้านจันแต่ว่าไม่ใช่หน้าบ้านเราซะทีเดียวหรอก
ครับ
มันจะเป็นช่วงเวิ้งที่ไม่มีบ้านคน มันเป็นท่อนไม้มันเป็นไม้ท่อนใหญ่ๆเลย
มันต้องมันต้องซุง
ตีซะว่า เออประมาณนั้นแต่ว่ามันไม่ใช่ซุงที่แบบว่าถูกเกลาแล้วนะคะ
อ้อๆ ครับ
อ่ามันเป็นแบบต้นไม้เก่าๆอ่ะ
อา
อ่าประมาณซากต้นไม้เก่าๆ
ๆ ครับ
ใหญ่ประมาณแบบ เออจะบอกว่าประมาณคนโอบใหญ่กว่าคนโอบสักนิดนึงคนตัวใหญ่ๆหน่อยละกัน
อื มอืม ครับ
อ่าผู้ชายตัวใหญ่ๆโอบโอบหนึ่งพอดีประมาณนี้
ครับ
นะคะมันไหลมามันติดค้างตรงตลิ่งเนี่ยเนื้อไม้มันก็ดำๆอ่ะเนาะ ซึ่งโดยปกติอะมันค้างยังไงก็ไม่มีใครสนใจหรอกว่าค้างงั้นคือมันคือริมตลิ่งมันก็จะมีต้นไม้ที่ที่เขาปลูกไว้อยู่แล้วมันก็จะค้างบริเวณต้นไม้ต้นไผ่ที่เขาปลูกไว้อะค่ะ
อืม ครับ
เออไม่ได้มีใครสนใจไม่ได้มีอะไรอยู่แล้วเพราะมันเรื่องปกติทีเนี้ยหลังจากวันที่ต้นไม้มาค้างเนี่ย เนาะด้วยความที่พออ่ามันจะเป็นอย่างนี้ถนนมันจะเป็นบ้านคนส่วนมากจะเป็นบ้านคนที่เขาอยู่ริมแม่น้ำกันแล้วก็จะมีถนนกั้นแล้วก็จะเป็นแม่น้ำเดิมทีมันจะเป็นตลิ่งก่อนแล้วแม่น้ำอยู่ข้างล่างอ่าถ้าหน้าน้ำหลากคือมันก็จะเป็นถนน แม่น้ำเลยที่มันไหลมาเต็มตลิ่งเลยอ่า
อืมๆ ครับ
นั้นคนที่สัญจรไปมาคือชาวบ้านสมัยก่อนอ่ะเขาจะตื่นเช้ากันไปตลาดไม่ปั่นจักรยานก็เดินไปหรือมอเตอร์ไซค์ก็มีบ้างแต่ก็อาจจะไม่ได้เยอะเท่าไหร่
อา ครับ
นี่ชาวบ้านเขาตื่นไปตลาดกันแต่เช้าค่ะตีห้าก็ไปละอ่า นี่ตอนเช้ามาเขาตื่นไปตลาดเขาก็เห็นว่าเอ๊ะทำไมมันมีใครแปลกหน้าคือคืออ่าบ้าน เขาเรียกหมู่บ้านต่างจังหวัดเนาะเขาก็จะรู้จักกันหมดแหละอ่าคนแปลกหน้าเข้าหมู่บ้านมาเขาก็จะรู้ทันทีนี่ก็เหมือนกันค่ะเขาเอ๊ะทำไมเขาเห็นมีคนแปลกหน้ามาเดินในหมู่บ้านใครที่ใครนะอ่า ซึ่งบางคนเนี่ยเขาก็คิดว่าเออสงสัยเป็นคนนั้นคนนี้มั้งเขาก็เดาเอารูปร่างนี้เออสงสัยจะเป็นยายคนนี้แน่เลย
อืม
รูปร่างนี้อาจจะเป็นยายคนนั้นแน่เลยคนก็ว่ากันไปทั่ว
ครับ
ซึ่งเขาก็ไม่ได้แปลกใจอะไรค่ะอ่า ทีนี้ ก็คนมีพูดถึง เยอะขึ้นก็ถามว่าเอ้ยยายวันนั้นเห็นเดินตรงถนนน่ะใช่ยายไหมเขายายว่าโอ้วันไหนไม่ใช่เขาก็ถามคนอ้าวก็นึกว่ายายรูปร่างเหมือนนะก็จะเป็นผู้หญิง
อา อืม
นะคะตัวแบบอ่าตีซะว่าอายุประมาณสัก สี่สิบกว่าๆอ่านะคะ
ครับ
คือ คนสมัยก่อนอ่ะสี่สิบกว่าเนี่ยก็จะดูสูงวัยนิดนึงเนาะ
โอ้ใช่ครับแก่ลแก่เลยอะ
อ่ามันไม่เหมือนคนสมัยนี้นะ <laughs> อ่านะนั่นเขาเรียกเออยายนั่นยายนี่เขาก็เรียกตามภาษาบ้านนอกนะคะ
เออ ๆถูก
เออทีนี้ เอ่อพอหลังจากที่เริ่มมี เอ่อท่อนไม้ตัวนี้มาเริ่มมีคนสังเกตว่าเอ๊ะทำไมเหมือนมีคนแปลกหน้าตอนเช้าๆไปตลาดเจอกัน
อืม
คนบางบ้านบ้านใดที่อยู่ ริมแม่น้ำหรือใกล้แม่น้ำเขาก็ได้ยินเสียงร้องไห้
อืม
เสียงร้องไห้กระซิกกระซิกโหยหวนบ้างเสียงร้องไห้ ดังเกือบทุกคืนเออนี่บางแรกๆเนี่ยชาวบ้านเขาก็ไม่ได้เอะใจอะไรเนาะ
ครับ
อ่าเขาก็แบบบางทีก็เสียงคือบางทีคนก็เข้าใจว่าไอ้เสียงบ้านโน้นบ้านนี้เสียงใครแต่ทีเนี้ยพอ คนชาวบ้านเนี่ยได้คุยกันมากขึ้นเช่นว่าเมื่อมีชุมนุมกันที่วัดเอ่ยตลาดเอ่ยเขาก็ถามโอ๊ยได้ยินบ้างไหมเนี่ย
อืม
ทำไมกลางค่ำกลางคืนดึกดื่นได้ยินเสียงร้องไห้
เออ
เออมันบ้านไหนว่ามันร้องติดกันหลายวันนะเนี่ยเออมันเป็นอะไรกันนักหนาเขาก็บอกว่าเสียงจะบอกว่าคนละคนมันก็เหมือนเหมือนเดิมทุกวัน
ครับ อืม
เออเขาก็คุยกันนะคะนี่ก็บอกเออใช่ฉันก็ได้ยินนะเนี่ยเออเขาก็จับกลุ่มกันเออใครมันร้องไห้ดึกดึกดื่นดื่นวะอ่าทีเนี้ยด้วยความที่คนต่างจังหวัดเขาจะมีความเชื่อเนาะ
ครับ
ร้องไห้เขาไม่ออกไปดูกันหรอกค่ะกลางค่ำกลางคืนอ่ะ
อืม
เขาก็เป็นแค่สงสัยว่าใครใครกันแต่แต่ไม่มีใครมันไม่มีใครที่กล้าออกไปดู
เออ ครับ
อ่ามันจะมีอยู่คืนหนึ่งมีลุงคนหนึ่งเหมือนกับอ่าเขาไปงานงานศพในหมู่บ้านอ่า
อืม ๆ
เขาไปงานศพมันไปช่วยงานปกติเนี่ยเนาะอ่าปั่นจักรยานไป ทีนี้เขาก็อยู่งานศพอะค่ะจนดึกไปหน่อยคนสมัยก่อนเขาก็เอาศพไว้ที่บ้านกันนะอ่าไปช่วยงงช่วยงานอะไรเนี่ยอยู่กันดึกไปหน่อยนี่เขาก็กลับบ้านเกือบเที่ยงคืนละปกติเนี่ยถ้าไม่จำเป็นเขาก็ไม่ค่อยผ่านทางถนนที่มันติดแม่น้ำสักเท่าไหร่เพราะมันมืด
ครับ
มันจะค่อนข้างวังเวงเสียงน้ำเสียงอะไรแบบมันก็แบบชวนหลอนๆนิดนึงอ่าทีเนี้ย
เออ
ด้วยลุงแกเนี่ยแกก็แบบกลุ่มๆมานิดนึงนะแกก็กล้าหน่อยเออแกบอกอุ้ยไปทางนี้แหละมันใกล้บ้านดี
อืม
เออมันลัดมันมันตรงดีมันไม่ต้องอ้อมแกก็ปั่นจักรยานนะคะปั่นจักรยานจากบ้านบ้านงานเนี้ยอ่าปั่นเลาะมาทางถนนที่เลียบแม่น้ำมาเนาะ
เออ ครับ เออ
ปั่นปั่นมาสักพักแกเห็นผู้หญิงเดินเดินขึ้นมาจากน้ำเขาเอ๊ะใครมันมาใครมาเดินขึ้นมาจากน้ำแล้วน้ำขนาดเนี้ยมันเดินขึ้นมาได้ยังไงคือคือบอกอย่างนี้ไอ้ไอ้น้ำที่มันอยู่ริมตลิ่งมันก็จะไม่เชี่ยวเหมือนตรงกลางนะด้วยความที่มันมีต้นมงต้นไม้อยู่อะเนาะมันก็จะมีความนิ่งๆอยู่นิดนึงอะไรเงี้ย
โอ้โฮ เออ ๆ ครับ
แต่ลุงก็แปลกใจอยู่ดีดึกดื่นขนาดนี้ใครเดินขึ้นมานะเออใครลงไปทำอะไรตรงนั้นแกก็ปั่นไปแกก็มองไปแกก็เห็นผู้หญิงใส่ผ้าถุงอ่าแล้วก็ใส่เสื้อใส่เสื้อเออเหมือนแขนกระบอกเหมือนเสื้อสวมที่มีกระดุมข้างหน้าอย่างเงี้ย
อืม ครับ
เดินมาว่าเอ๊ะคนนี้ไม่ใช่คนบ้านเรานี่หว่าใครนะเอ่อปั่นไปผู้หญิงคนนั้นก็เดินมาตรงริมถนนจนจะถึงแกละเออเหมือนผู้หญิงคนนั้นก็เดินอะไรเขาเรียกว่าชายผ้าถุงก็ดูเปียกๆมาอ่าท่อนล่างอะนะประมาณแบบตั้งแต่ขาลงไปอ่ะก็ดูเปียกขึ้นมาลุงแกก็จอดแล้วถามว่าอ่าไอ้ยายยายไปไหนน่ะเออเขาก็ถามงี้ใครน่ะไปไหนมาจากไหนมาแต่ไหนนะไปไหนน่ะเออเขาก็ถามอ่าผู้หญิงคนนั้นก็หยุดแล้วก็มองว่าอยากกลับบ้านอยากกลับบ้านเออไปส่งบ้านหน่อยเออลุงแกก็ว่าบ้านอยู่ไหนแล้วมายังไงเออเป็นคนที่ไหนเขาก็ถามมันนะคะ
อืม อา อืม ครับ อืม ๆ อา ครับ
ผู้หญิงคนนั้นก็บอกว่าไม่รู้เออไปส่งบ้านหน่อยได้ไหมเออ
อะฮะ
เออแกก็พูดอย่างนี้พอแกก็ ปั่นจักรยานเข้าไปใกล้อีกนิดนึงผู้หญิงคนนั้นเงยหน้ามาแกก็บอกว่าโอ้โห
อะไร
หน้าอย่างนี้ เน่าเฟะตาหลุดไปละ
โอ๊ย
กูแกก็ร้องโวยวายแล้วแกก็ปั่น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 จักรยานหนีไปร้องผีหลอกผีหลอกผีหลอกไปเออ
เฮ้ย เออ
อันนี้เคสที่หนึ่งที่เขาเจอกัน เนี่ยเขาก็ไป ลุงแกก็ไปพูด ให้คนอื่นฟัง
อืม
อ่าไปเล่าฟังคนแต่คนที่ฟังก็บอกว่าโอ้ยลุงเมาหรือเปล่า
เออ เมาเปล่า?
ลุงขี้เมาเออไปงานศพมาเนี่ยกินเหล้ามากับเจ้าภาพเนี่ยเมาใช่ไหม
อืม
เออแต่เขาก็ไม่เขาก็ไม่ค่อยเชื่อกันเท่าไหร่หรอก
ครับ
อ่าเพราะว่าเขาก็อยู่กันสงบสงบเนาะอ่า เขาอยู่กันสงบสงบมาตั้งนานเออ ทีเนี้ย หลังจากเนี้ยมันก็จะมีคนที่แบบ ใช้เส้นทางนั้นตอนกลางคืนบ้างประปรายมอไซค์มีอยู่มีน้องผู้ชายคนหนึ่งนะมี
อืม ครับ อืม
เขาเรียกว่าวัยรุ่นผู้ชายคนหนึ่งแล้วกัน
ครับ
ไปเที่ยวต่างบ้านอ่าไปเที่ยวบ้านเพื่อนมาเนาะ
อืม
แล้วกลับมาบ้านค่ำหน่อย ด้วยไม่ค่ำหรอกดึกแล้วแหละ
เออ
เออห้าไอ้เที่ยงคืนตีหนึ่งอ่ะด้วยความที่วัยรุ่นเขาไปเที่ยวอะเนาะ
ๆ ครับ
เออขับมอเตอร์ไซค์มาขับขับมาก็ไฟมาก็ปกติเขาก็ไปตรงนี้ก็ไม่ได้สนใจเรื่องนี้ด้วยซ้ำด้วยความวัยรุ่นก็ห้าวนิดนึงเนาะ ขับขับมาเนาะอุ้ยทีนี้ขับมาถึงตรงจุดนั้นอะจุดที่เขาเจอกันอะ
อืม อืม
อุ้ยเบรกตัวโกงเลยว่าเฮ้ยใครมายืนอยู่ตรงนี้เขาก็เห็นเป็นผู้หญิง
อา
คนหนึ่งเออยืนตัวเปียกๆแล้วทีเนี้ยเขาก็เบรกรถ แล้วก็บอกว่าป้า ป้ามายืนทำไมตรงนี้เออ
เออ
ป้านั้นเงยหน้าขึ้นไฟรถสาดเข้าไปที่หน้าโอ้โหหน้าเละตุ้มเป๊ะไปหมด
โอ้โฮ ครับ
แล้วก็ยิ้มแล้วแกก็ยิ้มบอกว่าไปไหนไปไหนไปส่งได้ไหมไปส่งได้ไหมก็พูดอย่างเงี้ยเออไปส่งบ้านไปส่งได้ไหม
เออ เออ ครับ
ทุกคนไอ
วัยรุ่น
อะไรนะวัยรุ่นคนนี้แบบ
เออ ๆ
ทิ้งมอเตอร์ไซค์แล้ววิ่งอะค่ะ
โอ๊ย ทิ้งเลย
คือแข้งขาสั่นคือแบบมันไปต่อแล้วพอเขาจอดเนาะทีแรกเขาจอดไง
เออ
เออแล้วเขาบอกโอ้ทิ้งมอเตอร์ไซค์แล้วก็วิ่งวิ่งเข้าบ้านใครก็ไม่รู้ไม่ใช่บ้านตัวเองด้วย
อืมตกตกใจไง
ใช่
เออ
เขาก็ก็โวยวายโอ้ผีหลอกผมผีหลอกผมอะไรเงี้ยไอ้คนบ้านนั้นก็ลงมาแต่อย่างที่บอกอะเขาก็รู้จักกันเขาบอกอ้าวมาทำไมตรงนี้เนี่ย
อืม
เออมีอะไรเกิดเป็นอะไรเกิดขึ้นเขาบอกเนี่ยผีหลอกผีหลอกก็สั่นใหญ่เลยไอ้คนบ้านนั้นพาก็พากันตื่นหมดเรียกบ้านข้างๆก็มาซักถามว่าเป็นอะไรเป็นอะไรบอกอุ้ยเนี่ยผีหลอกผมตรงนี้ตรงนี้ทุกคนก็พาไปดูเขาก็เห็นแต่รถมอเตอร์ไซค์ มันมันนอนอยู่อ่ะ
อา
เออมันที่เขาทิ้งไว้อ่ะ
ครับ
เออแล้วเขาก็เห็นแค่เอ๊ะมันมีรอยน้ำอยู่นะเอออย่างเงี้ยผู้ชายคนนั้นก็แบบผมไม่เออเนี่ยผมเจอตรงเนี้ยตรงเนี้ยอย่างเงี้ยทีแรกเขาบอกว่าตั้งนานนะกว่าเขาจะไปอ่ะเขากลัว เออเขากลัวเขาไม่ยอมไปจนแบบเหมือนกับนั่งพักเรียกสติพักหนึ่งถึงพากันไปดูนะจุดนั้นที่เขาเจาะเขาทิ้งมอไซค์ไว้ตรงนั้นนะคะ
อา ครับ
ทีเนี้ยมันก็เริ่มมีเสียงลือมากขึ้นตอนเช้าเช้าอย่างเงี้ยค่ะคนที่เขาเช้านะตีสี่เงี้ยเพราะบางคนเขาอาจจะไปทำงานแต่เช้าเขาจะไปตลาดเช้าหน่อยเพราะตลาดแถวนั้นเนี่ยอืมมันเป็นตลาดเช้าเลยตีสามตีสี่บางทีแม่เขาแม่ค้าเขาก็ไปละอืม
อืม
ทีมีบางคนเนี่ยเก็บผักเก็บอะไรไปขายที่ตลาดอะค่ะเขาจะไปขายตอนเช้าเพื่อมีคนมาซื้อไปไปขายต่อเนาะ
ครับ อา
เขาก็เข็นเอาของเนี่ยใส่รถเข็นอะแล้วก็เข็นมาเพื่อจะไปตลาดเข็นมาตรงนั้นน่ะเขาก็เขาก็เห็นเดินผ่านจุดนั้นเขาก็ได้ยินเสียงจ๋อมแจมจ๋อมแจม
อืม ๆ
เขาหันไปดูเอ๊ะเสียงอะไรนึกแกนึกว่าโอ้ปลาออกซะละมั้งแกจะหันไปดูเผื่อแบบเออเดี๋ยวจะได้มาจะไม่ได้จะได้มาหาปลาริมตลิ่งยกยออะไรก็ว่ากันไปแกก็หันไปดูว่าเอ๊ะเสียงปลาออกละมั้งน่ะอืมพอหันไปเขาก็เห็นว่าขอนไม้ที่มันไหลมาติดน่ะมีผู้หญิงนั่งอยู่แล้วก็เอาเท้าแกว่งอืม
เออ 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 แอ่งน้ำ
แล้วก็ผู้หญิงคนนั้นอะแกว่งน้ำใช่แล้วผู้หญิงคนนั้นก็ถามบอกว่าไปไหนเหรอไปไหนเหรอ
เออ เออ
ไปด้วยได้ไหมอะไปด้วยสิอืมไปส่งได้ไหมก็พูดอยู่อย่างเงี้ย
ครับ
พอป้าคนนั้นแกเห็นหันไปเห็นปุ๊บอะแล้วคนเอ่อผู้หญิงคนนี้พูดไงแล้วก็ผู้หญิงคนนี้ก็เงยหน้าขึ้นมาโอ้ยหน้าตาเละอืมสะแยะยิ้มโอ้โหแกก็ทิ้งรถเข็น
โอ้ โฮ <chuckles>
วิ่งกลับบ้าน้
โอ
เข็นไม่ไหวแกบอกขาสั่นเอาวิ่งกลับบ้านไปตามไปตามสามีแกมาช่วยกัน
ครับ
สักพักหนึ่งเขาถึงแบบออกมาดูเออก็ไม่มีอะไรทีเนี้ยมันก็เลยกลายเป็นเรื่องแบบเหมือนเล่าลือในหมู่บ้านว่าเฮ้ยมันเกิดอะไรขึ้นนะ
อืม
ทำไมอ่ะบ้านหมู่บ้านเราไม่เคยมีเรื่องแบบนี้เกิดขึ้น
ครับ
ทำไมถึงถึงถึงมีผีมาได้ยังไงเออเขาก็งง
เออช่วงนี้เจอกันบ่อย
เออทำไมมีผีได้ยังไงเขาก็แปลกใจอ่าทีนี้ก็เลยเหมือนกับเรียกประชุมกันในหมู่บ้านคือสมัยคนสมัยก่อนเขาเชื่อเขาก็เชื่อนะสองสามเคสคือเขาเจอกันหลายๆเคสเขาเลย
เออ ๆ อืมถูก เออ
เรียกประชุมกัน
ครับ
ไปคุยกันที่วัดทีนี้เขาเลยบอกว่าอ่ามีใครเจอบ้างก็เรียกเรียงไว้ก็บอกเอ๊ะจุดแปลกๆมันคือจุดที่ไม้มันไหลมาค้างนี่เนาะ
อืม
เอ๊ะมันยังไงหรือมันมันมันเป็นอะไรก็ว่าเอางี้เราพากันไปดูดีกว่าอ่ากลางวันนะคะไปกันนอนกลางวันเลยพากันรวบรวมสมัครพรรคพวกเอาเชือกเอาอะไรไปดูแล้วว่าเออเนี่ยลากไม้ขึ้นมาดูดีกว่าเออมันเป็นอะไรยังไงพระนิมนต์พระไปด้วย
ครับ อืม ๆ ครับ
<laughs> เผื่อเผื่อแบบเอออาจจะต้องแบบสวดอะไรสักนิดนึงหรือมีพิธีกรรมอะไรอย่างเงี้ยก็ไม่รู้เราก็ยังไม่เคยเห็นกันก็พากันนิมนต์พระที่วัดไปก็มีชาวบ้านเนาะทั้งผู้หญิงทั้งหนุ่มหนุ่มหนุ่มผู้ชายอ่ะมาจะได้มาช่วยกันเอาเชือกเอาอะไรไปด้วยเขามาถึงเขาก็เห็นไม้เนี่ยมันก็อยู่นิ่งตรงนั้นแหละไม่ไปไหนด้วยความที่อาจจะเป็นเวิ้งตรงนั้นมันอาจจะเป็นเวิ้งที่น้ำมันน้ำไม่ไหลอะค่ะ
ครับ เออ ครับ
อ่าน้ำน้ำที่มันไหลเชี่ยวๆอ่ะมัน ไม่ไหลเนาะไม้มันเลยค้างตรงนั้นเขาก็ไปดูเนาะไม้มันก็หนักพอสมควรอย่างที่บอกโอ้มันก็คนผู้ชายแบบตัวใหญ่ๆโอบอะค่ะหนึ่งประมาณโอบหนึ่งเนี่ยเขาก็พากันเอาเชือกมัดแล้วดึงขึ้นพอลากขึ้นมาได้เนื่องจากว่าพอมันอยู่ในน้ำอะมันก็ปริ่มๆอะ
อืมๆ อา
คือมันไม่ได้ลอยทั้งทั้งท่อนเนาะ
ครับ
อ่ามันก็จะมีความปริ่มๆแบบเห็นสักครึ่งท่อนอะไรประมาณเนี้ยอ่าแนวนอนนะคะมันก็จะเหลือเห็นสักครึ่งหนึ่งอะไรเงี้ยแล้วด้วยความที่มันก็จะค้ำด้วยต้นไม้ต้นไผ่แถวนั้นเขาก็พากันเอาเชือกเนี่ยอ่าอะไรเขาเอาไม้เขี่ยก่อนเอาตะขอเอาแบบตะขอเหล็กอะไรที่เป็นพวกคาดพวกอะไรเงี้ยพยายามเขี่ยเข้ามาใกล้ๆอ่าเขี่ยเข้ามาเขาบอกเอ้ยไม้นี่มันเหมือนกลวงแฮะ
อา เออ อา
อ่า เขาก็เอาเชือกพอมันบ้ายมาปุ๊บตะขอเขี่ยมาแล้วก็พยายามเอาเชือกมัดอ่า
ครับ ๆ
แล้วก็ลากขึ้นมาพอลากขึ้นมาเท่านั้นแหละ
อะไร
มันมีร่างผู้หญิงโผล่พรวดออกมาคือมันเป็นไม้กลวงอะค่ะ
อุ๊ย เฮ้ย อยู่ใน สอยู่ใน
เออ
อยู่ในไม้อะเหรอ?
ใช่ใช่อยู่ในไม้ไหลพรวดออกมาซึ่งมันนานมากแล้วอะมันก็แบบเละเทะไปหมดแล้วอะค่ะ
เฮ้ย
มันก็เละเทะไปหมดคือมันดูสภาพแทบจะแต่รู้ว่าจะดูจากเสื้อผ้าดูจากอะไรเงี้ยก็ดูเป็นผู้ก็ก็รู้ว่าเป็นผู้หญิงเนาะอ่าแล้วก็เหมือนกับแบบเนื้ออะไรมันก็เปื่อยยุ่ยไปบ้างแล้วอะปลาตอดบ้างอะไรบ้างเนาะแล้วอีก
เออ โอ้โฮ ครับ อืม
อีกอย่างหนึ่งคือเขาก็บอกเอ๊ะทำไมมันไม่มีกลิ่นอ๋อเขาก็สงสัยว่ามันแช่อยู่ในน้ำเนื่องจากน้ำมันไหลตลอดอะค่ะ
ครับ
ถึงมันจะไม่ได้ไหลแรงอะมันไหลตลอดมันเลยไม่เหม็น
อืม
คนก็เลยไม่มีใครเอะใจกันคนที่ว่าเออมันแค่ท่อนไม้พอไหลปุ๊บเท่านั้นแหละเป็นเรื่องเลย
โอ้โฮ เป็นเรื่องแน่นอนครับ
เออทีนี้ก็ตามตำรวจเอ่ยเลยเขาก็ไม่รู้ว่าเป็นใครอ่ะ
ครับ
เนื่องจากว่ามันก็ดูเอาไม่ออกแล้วอะค่ะรู้อย่างเดียวว่าเป็นผู้หญิงนี่ใส่เสื้อผ้าก็พออ่าใส่เสื้อผ้าแบบนี้เพราะว่ามันอาจจะแบบไม่ได้นานขนาดที่เสื้อผ้าจะซีดจะเปื่อยไปหมดเนาะ
มันเละ ครับ
อ่ารูปพรรณสันฐานก็ความสูงประมาณนี้อ่านะคะเขาก็จะพอเดาได้ว่าอ้วนหรือผอมอะไรอย่างเงี้ยอ่าแต่ดูจากหน้าตาไม่ค่อยรู้ละอ่าทุกคนที่มาเห็นมาดูเนี่ยก็ดูอืมใครก็ไม่ค่อยก็ก็ก็ดูไม่ไม่มีใครรู้จัก
ครับ อืม
ว่าผู้หญิงคนเนี้ยเป็นใคร
ครับ
แล้วมากับท่อนไม้ที่มันแล้วยัดไส้มาด้วยเนี่ย
เออ ๆ
มาได้ยังไงอ่าทีเนี้ยทุกคนเอาละทีนี้ทุกคนก็อ่าจะไปติดต่อญาติหรือไงก็ก็ไม่มีเนาะมันมันก็ไม่รู้จะติดต่อใครก็พากันหาโลงหาอะไรให้ใส่แล้วก็ไปไว้ที่วัด
ครับ
อ่าไปไว้ที่วัดพร้อมกับไม้ขอนเนี่ยไปด้วย
ยกไปเลย
ยกไปเลยเพราะว่าทุกคนหวาดระแวงละรู้แล้วว่าไอ้ที่เห็นเห็นไอ้ที่เห็นเห็นกันอ่ะมันต้องผู้หญิงคนนี้แน่นอน
โอ้ ไม่รู้จะเอาไปไหนอะ เออ ใช่
เออแล้วทีเนี้ยก็คุยกันโอ้จะเอาอย่างนี้คือเขาก็ไม่กล้าเผาด้วยความที่เอ่อหนึ่งคือไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นด้วยแล้วก็มันไม่มีใครเป็นญาติเขาอะค่ะไม่กล้าแบบจะมาเผากันสุ่มสี่สุ่มห้าเนาะ
อืม
เขาก็พยายามสืบเพราะว่าก็ไล่ขึ้นไปว่าเอ๊ะต้นน้ำเนี่ยมันมีบ้านไหนบ้างนะ
อืม
อ่าทีนี้ก็ตำรวจด้วยแล้วก็ชาวบ้านก็ช่วยๆกันเนาะเพราะว่าบางครั้งอะมันปากต่อปากโดยเฉพาะตลาดเนี่ยคนมันเยอะอยู่แล้วมันมาจากหลายหมู่บ้าน
ครับ
เขาก็ถามไถ่กันเออไปถามไถ่ดูว่าบ้านไหนหมู่บ้านไหนมีใครหายตัวไปบ้างรูปร่างแบบนี้แบบนี้ตำรวจเขาก็ไปไล่ดูไล่สืบด้วยค่ะโดยเฉพาะเขาก็เน้นเฉพาะหมู่บ้านที่มันมันมีแม่น้ำเนี่ยไหลผ่าน
เออ ๆ ครับ
อ่าแล้วเขาก็กะเวลาว่าเออถ้าผ่านมาช่วงเวลานี้เนี่ยเน่าเปื่อยขนาดเนี้ยมันก็น่าจะไหลมาตั้งแต่ช่วงไหนได้บ้างเขาก็สโคปก็ไปถามไปเรื่อยๆจนพบว่ามีป้าคนหนึ่งอะหายไป
เออ อา
อ่าเขาก็ไปสอบถามญาติเลยทีนี้ตำรวจก็ไปไล่ถามญาติเลยว่าทำไมป้าป้าคนนี้หายไปไหน
ครับ
เออทุกคนก็บอกว่าก็ไม่รู้คือเหมือนกับญาติพี่น้องหรือคนละแวกนั้นบอกว่าป้าเขาวันนั้นอะวันที่เขาหายไปเขาบอกว่าตัวเขาอะจะเข้าไปในเมือง
อืม
ไปเบิกเงินเออเข้าไปในเมืองไปเบิกเงินนะเอามาทำอะไรสักอย่างเนี่ยทำไร่ทำสวนซื้อของซื้ออะไรนะเขาบอกว่าเนี่ยพอแกด้วยความที่เวลาไปก็จะไปช่วงช่วงช่วงกลางวันอะนะคะแล้วก็ต้องนั่งรถสองแถวไปเงี้ยอ่าคนส่วนมากเนี่ยเขาก็ไปทำไร่ทำนากลางวันมันไม่มีใครอยู่บ้าน
ครับ อืม
อืมนั้นเขาก็ไม่รู้ว่าป้าเขากลับมาหรือเปล่าคือคือเขาหายไปเลย
ครับ
ที่บอกว่าจะไปอำเภอไปธนาคารอะไปเบิกเงินสมัยก่อนมันก็ต้องไปเบิกเองอะเนาะ
เออๆ ครับ ต้องเอาสมุดไปเบิก
อ่าต้องเอาสมุดไปเบิกแล้วก็ไปเบิกเองเนี่ยเขาบอกว่าเนี่ยวันนั้นอะครั้งสุดท้ายคือคนที่เห็นอะคือที่บอกว่าจะไปเบิกเงินแล้วก็ไม่เห็นแกอีกเลยไม่รู้ว่าแกกลับมาไหมไม่รู้ว่าแกไปไหนทุกคนก็งงเอ๊ะไปไหนแล้วสามีแกก็ตามหาแต่ก็ตามหาไม่เจอว่าไปไหนตามหาญาติตำบลอื่นบ้านอื่นก็ไม่รู้ว่าแกไปไหน
เออ อืม
โอ้ทีนี้ทุกคนก็ พากันมาดูมาดูศพที่วัด
อา
อ่าเขาปรากฏเขามาดูเขาก็บอกว่าใช่
ครับ
เพราะว่าเสื้อผ้าหรืออะไรพวกเนี้ยก็เป็นชุดที่แกใส่ออกบ้านไปเพราะมันมีคนเห็นเขาจำได้
ครับ
เออเขาบอกว่าใช่ใช่แล้วทีเนี้ยเขาก็พากันเอ่อเอาญาติพี่น้องก็ก็เอาศพไปบำเพ็ญกุศลอย่างเงี้ยค่ะ
อื ม
อ่าทีนี้ ไอ้เรื่องของคดีอ่ะเขาก็ไปถามเนาะตำรวจก็ไปตามไปถามว่ามีใครผิดปกติอะไรไงมาเขาไปเสิร์ฟก็พบว่าก็จะมีแบบกลุ่มแบบสมัยก่อนเนาะกลุ่มเหมือนคนติดยาเสพติดอะไรอย่างเงี้ยืส่วนมากสมยุคก่อนๆก็จะเป็นพวกอะไรอ่ะ
อ ม
กาวมั้งไม่แน่ใจหรือไม่รู้เหมือนกันว่าเป็นเป็นประเภทไหนนะอันนี้ไม่ทราบว่าประเภทไหนคือกลุ่มที่แบบอาจจะมีมั่วสุมกันบ้างอะไรเงี้ยกลุ่มพัวกแบบที่ติดยาเสพติดพวกฝิ่นพวกอะไรเงี้ยเขาบอกว่าเนี่ยเขาก็สงสัยพวกเนี้ยเพราะว่าเอ๊ะชาวบ้านก็บอกว่าทำไมช่วงหนึ่งเนี่ยพวกนี้ทำไมมันมีตังค์จัง
เออเป็นยาเสพติด อา ๆ คร บ ๆ อืม ๆ
ทำไมมันมีเงินจัง
ครับ
อ่าทีนี้เขาก็ไปไล่จับตัวตำรวจก็ไปไล่ไล่ไล่ เรียกเรียกมา
อืมสอบสวน
สอบปากคำเรียกมาถามอ่าว่าเออยังไงดูไหมว่ามีพิรุธนั่นนู่นนี่
อาครับ
ทีนี้เขาสุดท้ายแหละมันก็มีคนรับสารภาพ
อา
อืมจากการแบบสอบถามจากการเค้นหรือจากอะไรต่างๆจาก หลักฐานหรืออะไรต่างๆเท่าที่ตำรวจเขาไปหาได้นะคะ
ครับ
ปรากฏว่า คนที่รับสารภาพในแก๊งนั้นน่ะอ่าเขาก็บอกว่าเขาอะอยู่บ้านเดินผ่านบ้านป้าแกพอดีแล้วเห็นน่ะว่าป้าแกกำลังจะเข้าบ้าน
อืม
เหมือนคนในหมู่บ้านอะเขาก็ทักทายกันว่าโอ้ไปไหนด้วยความที่แก ชาวบ้านอะเนาะเขาก็บอกว่าเออเนี่ยไปเบิกตังค์มานั่นนี่
เออ
ด้วยความที่อยากได้ตังค์ ก็เข้าไปทีแรกอะเขาสารภาพว่าเขาไปแย่งชิงก่อน
ครับ
ทีเนี้ยป้าเขาก็แบบขัดขืนต่อสู้ไง
อืม
เออแล้วก็พลั้งมือทำร้าย
ครับ
แล้วก็ทีนี้ไม่รู้จะทำยังไงแกก็ไม่รู้และแกก็เลยด้วยความที่บ้านเขาอะติดริมแม่น้ำด้วยแหละ
อืม
และเขาเห็นว่ามันมีแบบเหมือนขอนไม้อะมันวางอยู่แถวนั้น
ครับ
มันเหมือนท่อนไม้เนี่ยมันเป็นท่อนไม้เก่าๆใหญ่ซึ่งคนทั่วไปเขาก็ไม่เอาเข้าบ้านเนาะ
อา
เออมันวางอยู่แถวนั้นเขาเลยเอาป้ายัดตรงนี้แล้วก็ถีบลงน้ำไป
โอ้โฮ โอ้โฮ
อ่าถีบลงน้ำไปแล้วไหลไปเออแล้วก็เขาก็ใช้ชีวิตทำแบบไม่รู้เรื่องรู้ราวซึ่งสมัยก่อนอย่างว่ามันก็ไม่มีกล้องไม่มีอะไรเนาะไม่พอไม่มีใครเห็นอีกทีก็ไม่มีใครรู้เลยทีนี้
ครับ โอ้ ครับ
เออทีเนี้ยจนมาไหลตรงเนี้ย นี่เขารู้ว่าเออสงสัยป้าแกก็คงแบบ อยากจะกลับบ้านหรืออยากจะให้ใครเห็นน่ะเออ
อืม
นั่นแหละเขาก็
อืม
ที่หมู่บ้าน ของจันเองเขาก็ทำพิธีอ่ะให้ญาติเขามาทำพิธีเรียกกลับไปฮะแล้วก็มาทำพิธีทำบุญใหญ่เอางี้
ครับ เออ
ก็มาทำบุญใหญ่ตรงนั้น
ๆครับ
นะรอบนึงแล้วก็หลังจากนั้นก็ไม่มีใครเจออะไร
อืม
อืมเรื่องก็ประมาณเนี้ยค่ะ
โอ้โฮ ตอนแรกฟังเรื่องนี้ คิดว่ามันอาจจะมีอะไรที่มากับท่อนไม้ หรือว่า เอ่อ ไม้ ไม้ ไม้ต้นนี้นะครับอาจจะเป็นคนที่กระทำเอออะไรแบบเนี้ย
ค่ะ นางไม้อะไรเงี้ย
แต่มาพอฟังเรื่องราวต่าง ๆ คนเขาเจอะเจอ แล้วพอมารู้ รู้ตอนท้าย เศร้าจังเลยอะ เนาะเข้าใจถึงคนที่เนี่ย
อืมก็ เออ
มันจะมี เขาเรียกว่าเวลาคน คนสมัยก่อนเนี่ย เขาจะไปเบิกตังค์เนี่ย
ค่ะ
เขาจะไปกันแบบเนี้ย ไปเอาสมุดนะครับไปเบิกธนาคาร
ใช่ใช่
แล้วก็ไปตั้งแต่เช้ากลับมาเย็น แล้วบางทีเนี่ยนะครับ
อืม
โดยที่เขาไม่รู้ตัว คนที่มันจ้องกับคนที่แบบอย่างพวกเราเนี่ย ปกติเนี่ยเราไม่รู้ตัวว่าใครจ้องเรา
อ่าอ่า
นะ เขาถึงบอกว่าอยู่ในตลาด อยู่ในที่สถานะ เออ สาธารณะที่แบบมีคนเยอะแยะมากมายเนี่ย อย่าเอาเงินออกมาโชว์ อย่าเอาเงินพูดถึงเรื่องเงิน
คืออืม
อะไรแบบเนี้ย
อืม
อืม
คือคืออาจจะอย่างนี้ก่อนคือด้วยความที่เขาคิดว่าคือสมัยก่อนนู้นอะคนที่แบบอาจจะแบบ แย่งชิงขโมยมันไม่ได้เยอะอะค่ะ
เออ ไม่ได้ระวังตัว
เนาะ
ไม่ได้คิดขึงคิดไม่ถึง
เออแล้วบางใช่เขาไม่คิดว่าเออจะมีใครไปนี่เขาถามก็บอกตรงๆชาวบ้านว่าโอ้ไปธ
เออ ๆ ๆ
ไปธนาคารไปเบิกเงินเนี่ยเอามาซื้อปุ๋ยมาซื้ออะไรก็พูดกันไปซึ่งถ้าเราเป็นคนือื่นชาวบ้านคนอื่นได้ยินเขาก็เขาก็ไม่อะไรอ่ะแต่อาจจะประจวบเหมาะกับคนที่มันแบบอย่างนี้พอดีอะค่ะ
อื้อฮ อ ครับ เออ
เดาเนาะเออมีคนแบบอย่างนี้พอดีอยากได้เงินเพื่อทำอะไรสักอย่างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่ แล้ว นึกถึงตอนที่ ที่คุณจันเล่าว่า พอทุกคนน่ะเริ่ม เริ่มปักใจเชื่อแล้วว่า ไอ้ท่อนไม้ท่อนเนี้ยมันต้องมีอะไร เพราะ
อืมทุกอ่า
ใคร ๆ ก็เจะเจอ แล้วก็พูดกันเป็นปากเดียวเลยว่า เห็นผู้หญิงลักษณะ ลักษณะนี้ หน้าเละๆ
อ่าฮะ
ตรงบริเวณนี้ เขาก็ มันมีจุดเดียวที่มันมีไม้ขวางอยู่ พอเอาขึ้นมา
อืม
โอ้โฮ จุดนี้นี่ พอดันขึ้นมาแล้วมันเพละออกมา แล้ว แล้วมีศพของคนอยู่ในนั้นน่ะ เฮ้ย
ใช่ใช่
นึกภาพนะ ผมว่า ไม่ว่าจะเป็นพระท่านเอย หรือว่าชาวบ้านแถวนั้น
ชาวบ้านที่มุงดู
ผมว่านะแบบเฮแตกอะ
คง
นึกออกเปล่า หรือเหมือนกับ
แตแตกคือแน่ๆอะค่ะ
เหมือนกับเออแตกฮืออะ เฮ้ย ร้องกันแบบ
อืม
อื้อฮือ นึกออกเลยครับ
อืมแต่ก็เข้าใจได้ว่าที่เขาบอกว่ามันมันไม่เหม็นนะเพราะถ้าเหม็นทุกคนจะรู้แล้วแหละว่าเออคงเป็นเพราะว่า
เออ มันอยู่ในน้ำไง
ใช่ใช่มันอยู่ในน้ำมันเลยไม่มีแล้วมันก็อาจจะมันก็เลยด้วยความด้วยด้วยอย่างนี้ด้วยค่ะศพเขาก็เลยแบบเละผิดปกติ
มันอยู่ในน้ำ มันอยู่ในน้ำ อืมๆ ครับ เรื่องอาจจะมีปงมีปลาอะไรเงี้ยมากินเนาะว่าก็ว่ากันไปนะ
เอออาจจะเละนิดหนึ่งอ่าหน้าตาใช่ใช่ แล้วพอสุดท้ายพอเขาดึงขึ้นมาจริงๆก็เลยหลุดออกมาง่ายหน่อย
โอ้โฮ
ก็ไม่แน่นะถ้าเกิดว่ายังอยู่ต่ออาจจะหลุดน้ำแบบเสาะเข้าก็อาจจะออกมาก็ได้แต่บังเอิญว่าอาจจะแบบมันช่วงแรกๆก็อาจจะอืดแล้วแบบออกมาไม่ได้เนาะ
นะ ใช่ๆแต่ อืม นะ ก็ถือว่า
คิดว่าอย่างนั้น
ถือว่าบางทีนะ อย่างที่เรารู้กันกับเหตุการณ์แบบเนี้ยนะครับ การฆาตกรรมที่จับถ่วงน้ำ จับทิ้งน้ำนะครับ ก็จะมีวิญญาณหรือมีสิ่งที่เราคาดไม่ถึงเนี่ย
ค่ะ
จะมาร้องไห้เสียใจนะครับ
อืม
ทำให้รู้ว่าเขาน่ะอยู่ ณ ตรงนี้นะ เขาทุกข์ทรมานอยู่ตรงนี้
อืม
อะไรแบบ อยากให้คนมาช่วย
เขาอาจจะอยากกลับบ้านด้วยแหละไม่รู้นะ
ถูกเขาบางทีเขาไม่ได้มาหลอก ลักษณะที่ฟังเนี่ยคือเขาไม่ได้หลอกนะ
อืม
เขาเพียงแค่ว่าอยากให้คนแถวนั้นน่ะพาเขากลับบ้าน เขาไม่รู้เหมือนกันว่าตัวเองน่ะ
อืมอืม อยู่ไหน
มาจากไหน
อ่าฮะ
เออ อยู่ตรงไหน เออ นะครับ แต่คนเหล่านั้นเขาเห็นในสภาพที่ ที่ยายแกหรือป้าแกเนี่ยมา มาแบบนั้นน่ะ อาจจะมีพลังงานที่ไม่ได้เยอะมาก นึกออกเปล่า
อ่าอ่าอ่ามัน
เออ ๆ
ค่ะ
ก็เลยกลัวกันคิดว่าเป็นผี แต่สุดท้ายพอรู้เรื่อง
อ่า
น่าสงสารแกมากนะ
อืม
โอ้ ยิ่ง ยิ่ง ยิ่งตาเนี่ย คนที่เป็นสามีเนี่ย พอรู้ข่าวเนี่ย มาดูศพเนี่ย ผมว่าแทบจะใจแบบ
ใช่ อืม
เนาะ
ทีแรกทีแรกเขาก็คงคิดว่าเอ๊ะได้ตังค์แล้วหนีไปเที่ยวไหนหรือเปล่าหรืออะไรอย่างเงี้ยเขาบอกว่าเออ
อื ม ๆ ๆ
ทางทางสามีแกก็ตามไปบ้านโยงบ้านญาติแต่ก็ไม่มีใครเห็นบ้านญาติที่อยู่แบบว่าต่างต่างอำเภอต่างหมู่บ้านอะไรเงี้ยเขาบอกก็ไม่มีใครเห็นมาอะไรประมาณเนี้ยค่ะ
ครับ อืม ได้ครับโอ้โฮ
อืม
เรื่องนี้สนุก แล้วก็ ตื่นเต้นมากครับเรื่องนี้ ขอบคุณมากคุณจันทร์ที่เอาเรื่องนี้มาเล่าให้เราฟังนะ
<chuckles> ได้เลยค่ะ
เออนะก็อยากจะบอกว่าวันนี้เสียงคุณจันทร์ชัดมาก เออมีคนบอกว่าเสียงเพราะจังชอบเสียงของคุณจันทร์
อ๋อค่ะ
เออ นะครับ อาจจะเป็นเกี่ยวกับเรื่องการออกกำลังกายด้วยเปล่า
<chuckles>
ก็ไม่รู้อะนะ <chuckles> ทำให้เสียงดี
อ๋อไม่ค่ะเสียง เสียง จริง ๆ ก็เสียงประมาณนี้อยู่แล้วตลอด
เออ
มันก็ขึ้นอยู่กับโทรศัพท์แล้ว
ครับ
ล่ะ
อา งั้นไม่เป็นไรครับอา
ค่ะ
โอเค ขอบคุณมากครับคุณจันทร์ แล้วก็ก่อนวางสายดูแลรักษาสุขภาพด้วยนะ
ค่ะ ค่ะ เช่นกันค่ะ ทุกท่านด้วยนะคะ
ครับ สวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ